ให้กำลังใจคนที่น้ำท่วมหน่อยอุ้ยหนูเพิ่งอะไรนะแบบว่าโอนแบบร่วมสมทบแบบว่าที่ภาคเหนือเว้ยมันเป็นแบบแม่น้ำไหลหลาก
อ๋อจริงเหรอ
แล้วเงินในบัญชีมี100 บาทเพราะว่า <laughs> แบบว่าเงินจริงเธอฉันเหลือแบบว่าหนึ่งแบบว่าเหลือแบบ100 บาทเลยจนถึงวันอาทิตย์นี้ก็เลยแบบแต่ว่าพอเห็นข่าวก็โอนให้เขา50 บาท
อุ้ย
<laughs> แต่ว่าเหลือเอาตังค์มาสอง
พี่ เป็นคนดีมากเลยอ่ะ
แล้วแม่ขอแม่แล้วแม่โอนให้อีก100 บาท
เดี๋ยวหนูช่วย donate ด้วยนะ
เศร้ามากแต่ว่าเป็น
donate ให้พี่แนวก่อนเลย
คืออันนั้น เขาก็ประสบภัยไงเราก็ประสบภัยเหมือนกันแต่เราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นภาคเหนือไงทุกคนเหมือนแบบเหนือคือบ้านฉันอ่ะมันไม่ค่อยมีเว้ยแบบว่า feel แบบน้ำท่วมอะไรแบบมันนานๆทีเกิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่อันเนี้ยมันแบบเหมือนฝนตกแล้วแบบน้ำมันมาเร็วมากแบบว่าภาคเหนือทุกคนแล้วคือหนูเคยอยู่ในช่วงฉันเคยอยู่ในช่วงที่บ้านน้ำท่วมเว้ยเมื่อก่อนบ้านฉันน่ะเลี้ยงปลาใช่ปะแบบขายปลา
อืม
แล้วทีเนี้ยทุกคนคือบ้านหนูแบบว่าฝนตกเพราะมันเป็นน้ำไหลหลากแล้วคือบ้านหนูอยู่ตีนดอยคือบ้านฉันอยู่ตีนดอยใช่ปะเวลาไหลลงแล้วคือเหมือนแบบน้ำมันไหลจากภูเขาอะแล้วบ้านฉันอะโดนเต็มๆเลยเว้ย
อืม
เออฉันก็เลยมันก็เลยนึกถึงบ้านตัวเองวันนั้นแล้วคือตอนนั้นน่ะหนูแบบอายุคือฉันอายุประมาณ ไม่กี่ขวบเองอะ4-5 ขวบอะทุกคนแล้วคือแม่หนูมันมาไวมากจนแบบว่าแม่หนูก็เลยแบบ ปกติมันจะมีกระมังใช่ป่ะอะไรเหมือนแบบอะไรกระมังใช่ป่ะแล้วก็มันใส่ปลาอยู่แม่หนูเทปลาออกแล้วเอาหนูใส่กระมังแล้วก็ปิดประตูบ้านแบบประตูบ้านฉันมันจะเป็นซี่เหล็กเออแล้วก็ให้ฉันแบบขังแบบว่าลอยติดซี่เหล็กไว้ไม่งั้นแบบหนูจะโดนแบบ
โอ้ย โห
คือในบ้านมันพังหมดเลยเว้ยเธอแบบว่ามันไม่คือมันไม่มีที่อยู่ให้หนูอะแบบว่าเข้าใจว่ามันแรงมากเพราะว่าของฉันมันเป็นแบบอยู่ตีนดอยเธอเข้าใจว่าแบบน้ำมันพุ่งลงบ้านเลยเว้ยทุกคน
น้ำป่าพัด โอ้โห
และทีเนี้ยก็แบบว่าแม่ก็แบบเหมือนให้แบบฉันอยู่ในกระมังเว้ยแล้วก็แบบเออติดอยู่ตรงรั้วประตูบ้านแล้วแม่ก็แบบว่าเฮ้ยปลาคือตอนนั้นอะ คือเหมือนปลามันก็แบบมันท่วมบ่อปลาทุกคนแล้วแบบแม่หนู <laughs> ก็จับปลากันสองคนกับพ่อไว้ทุกคน
จับปลาสองมือ
แล้วก็โยนเข้าใส่ในกระมังที่มีฉันอยู่แล้วฉันก็งงมากแล้วแม่จะเทปลาออกทำไม
แม่จะอยู่กับปลาเหรอ
ใช่จะโตมากับปลาในกระมังเออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าโอนไปแค่50 บาทถ้าโอน100ก็จะไม่มีกินแล้วก็จะเป็นประสบภัยแทนนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้แบบว่าทางภาคเหนือด้วย
อืมเป็นกำลังใจให้อันนี้คือภาคเหนือโดนหมดเลยเหรอ
ใช่ ใช่คือเหมือนแบบว่าภาคเหนือถ้ามันมาเร็วมันมาเร็วมากเลยเป็นน้ำไหลหลากแบบผ่านภูเขาอะเพราะว่าแบบ
อ๋อ ภูเขามันเยอะ
ใช่เหมือนแบบของฉันมันไม่กี่นาทีเอง20 นาทีคือแบบท่วมบ้านแล้วอะท่วมครึ่งแบบครึ่งบ้านแล้วอะ คืองงมากคือแบบฉันลอยในกระมังที่เหมือนแบบอยู่ๆแบบมันฝนตกอะไรเงี้ยพอหลังจากน้ำท่วมเสร็จเจอลูกเห็บอีกเมื่อก่อนอะ
น่ากลัวมาก ลูกเห็บต่อ
แกเคยทันปะเคยเห็นลูกเห็บปะ
เคยอยู่นะ
เออมันแบบว่าเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วคือไอ้นี่ก็โง่บอกว่าอยากกินชอบกินน้ำแข็งเอาอันนี้ไปเอาไปลอง
หิมะ
เอาแก้วไปลองน้ำแข็ง
ก็ดูเป็นพี่แนวดี
คือไม่ดูร้อนดูหนาวไงทุกคนแบบว่าเป็นเด็กอยู่เออ
เออ
ประมาณนั้น
หนาวดีนะ
ใช่น้ำป่ามาไวมากใช่ทุกคนคือประมาณ20 นาทีอะบ้านหนูหายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะทุกคนใช่มัน้จำได้เลยครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอยู่ในกระมังอะแล้วแบบแม่ก็แบบหยิบปลาเข้าใส่แล้วแบบงงมากแม่แม่แม่จะเอาปลาออกทำไมตั้งแต่แรกถ้างั้นนะ
โอ แม่คิดไม่ทันไง
เออแม่คิดไม่ทันเออมันก็น่าจะโลกแล้วมั้งเนาะเออ
มันเร็วอ่ะเออ